วันนี้นะคะเราจะมารีวิวคันส่งกลางนะคะ TOYOTA ไทเกอร์ นะคะ D4D ปี 1998-2003 นะคะ ก็รุ่นนี้นะคะเป็น ตอง5แท้นะคะ ตอง5ญี่ปุ่น JAPAN นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะระหว่างความยาวนะคะของจากน็อตลูกหมากนะคะ น็อตลูกหมากฝั่งนี้นะคะ จนกระทั่งมาถึงฝั่งนี้นะคะ ก็ความยาวอยู่ที่ 77 เซนนะคะ จากน็อตลูกหมากจุดนี้ไปถึงจุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาลองวัดดูนะคะ ว่าน็อตลูกหมาก น็อตตัวนี้นะคะ น็อตตัวนี้จะ 14 มิลนะคะ 14 มิลนะคะ สองข้างเขาจะเท่ากันนะคะ แล้วก็ ดู รูที่เราจะใส่ รูตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 15 มิลค่ะ ก็ตัวนี้นะคะเราจะขายหน้าร้านอยู่ประมาณ 1,800 นะคะ ส่วนโปรโมชั่นลดก็เดี๋ยวค่อยติดตามดูนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee นะคะ ร้าน num autoparts นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะ ขึ้นร้าน ชื่อร้านให้นะคะ